คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม
ค่ะนี่ข้างๆคุณ
นี่ดวงเริ่มเลยสุกปลั่งนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเออแอบถามหมอขวัญด้วยนะฝากถามด้วยเพราะว่าคืนนี้เนี่ยจะเป็น
อ๋อเหรอ
super blood moon หรือว่าพระจันทร์สีเลือดซึ่งจะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับจันทร์ทคราสนะฮะ
แล้วเราจะได้เห็นไหมประเทศไทยอ่ะ
อันนี้ต้องลองดูนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าปรากฏ